สวัสดีครับทุกท่านครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนี่คือเมนูของครั้งนี้ นะฮะ วันนี้ผมจะมา อธิบาย แล้วก็มาทำให้ดูในการทำตีนไก่น้ำแดง สูตรของยายม่วย แม่ผมเองแหละครับ ท่านให้ผมไว้ตั้งแต่ท่านยังไม่เสีย ฝึกทำมานานแล้ว แล้วรสชาติอร่อยมากนะครับ ก็เลยวันนี้ถือว่ามาลองทำมีเพื่อนๆอยากจะทาน ก็เลยจะทำให้เพื่อนๆทานด้วย แต่ถ้าใครที่จะสนใจนะฮะก็เดี๋ยวรอผมทำจำหน่ายแล้วกันนะฮะค่อยดูว่าตีนไก่นี้จะเป็นยังไง แต่รสชาตินี่จริงๆการันตีว่าอร่อยมาก ใครไปทำก็ได้นะฮะใครทำตามวิธีที่ผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยรับรองว่าอร่อยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะมีความต่างกันนิดนึงเพราะว่าลิ้นคนเราไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนชิมแล้วชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบหวาน ส่วนผสมต่างๆเป็นนี้ครับ นี่คือผมเรียกภาษาของมันแล้วกันนะตีนไก่เขาคงไม่เรียกเท้าไก่นะ เรียกตีนไก่ ตีนไก่เนี่ย ก็ ปัจจุบันเนี้ยราคาสูงมากเลยนะ ผมทำตั้งแต่สมัยกิโลละ 50-60 บาท ตอนนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ110 บาทถ้าต่อ1กิโล เราก็เลือกตีนไก่ที่มันอวบๆอ้วนๆนะครับขาใหญ่ๆเนี่ยนะครับแต่เมื่อ เวลาจะมาทำ เราก็ไปตัดเล็บมันออกตัดทั้งปลายไม่ใช่ตัดแต่เล็บอย่างเดียวนะตัดตรงข้อนิ้วสุดท้ายเลยกุดๆนี้เลยนะ เพื่อจะได้ไม่มี เล็บมันติดไป นะ ขี้เล็บมันสกปรกมั้ง แต่ทั้งหมดนี้เขาลอกมาแล้วนะตีนไก่นี่หมดมันลอกตัวหนังมันออกไปเลยจะเหลือข้างในขาวๆตีนไก่นี้เอามาล้างทำความสะอาดใครจะล้างน้ำเกลือก็ได้หรือว่าจะล้างด้วยแป้งมันเพื่อไม่มีเมือกเลยนะครับนี่ไม่มีเมือกเลยนะ เวลาที่เราทอดตีนไก่จะมีมันๆเยิ้มมานี่ล้างสะอาดหมด เห็ดหอมแช่ไว้ตามต้องการ หรือใครจะไม่ใส่ก็แล้วแต่นะใส่ก็ได้แช่น้ำนี่เห็ดหอมนะครับ นี่เครื่องสำคัญ หลายท่านคงรู้จักคำว่าสามเกลอ สามเกลอก็คือเกลอที่หนึ่ง กระเทียมหัวเนี่ยนะ รากผักชี แล้วก็พริกไทยจะใช้พริกไทยขาวพริกไทยดำก็แล้วแต่ได้หมดพริกไทยเม็ดนะครับ เขาเรียกว่าสามเกลอ ทำอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการหมักการยำการทำแกงจืดหมักหมูก็จะใส่สามเกลอเนี่ยเพื่อเพิ่มรสชาติของความเป็นไทย นะและมันเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย อันนี้จับมาโขก นะโขกให้เข้ากันนะครับ ผมจะใช้วิธีการโขกให้เข้ากันส่วนหนึ่งแล้วก็ใส่ทั้งรากผักชีลงไปใน การทำนะฮะแต่แล้วโขกไป ถ้าอยากจะให้น้ำมันใสๆไม่ให้ขุ่นเนี่ยก็ห่อผ้าขาวบางน้ำมัดให้ดีนะเป็นลูกตุ้มใส่ อีกสองส่วนที่ยังไม่ได้บอกไปสักครู่ ขิงแก่ และ ข่านี่ไม่ต้องเยอะนะข่าใส่นิดเดียวให้มีแบบรสกลิ่นคาวแต่ขิงเนี่ยนะครับไม่ต้องหั่นไม่ต้องซอยนะครับทั้งหัวเนี่ยนะฮะแล้วก็ทุบ ให้มันแตกๆแล้วก็ใส่ไปทั้งแง่งนี่เลยนะครับ นะปริมาณการใส่วันนี้ผมซื้อตีนไก่มาทั้งหมด7กิโล770 บาทแพงนะดู ขิงแก่ผมใช้ประมาณ 3-4 ขีด ประมาณนี้นะ บุให้เรียบร้อย ข่าก็ใช้สักแง่งเดียวพอแค่นี้พอนะครับข่าก็บุเหมือนกัน นี่คือส่วนผสม และเวลาใช้ปรุงให้รสเค็มเนี่ยก็จะไม่ใส่น้ำปลานะครับใส่เกลือ แล้วเกลือเนี่ยใช้เกลือสมุทรอย่าไปใช้เกลือสินเธาว์ใช้เกลือสมุทรนะครับ ซื้อที่ไหนเหรอสมุทรสาครสมุทรสงครามหาซื้อเอาอย่าไปซื้อแถว ชลบุรีนะไม่ใช่เกลือสมุทร ใช่เหรอ เกลือสมุทรเหมือนกันเลยฮะมันมาจากมหาสมุทรไม่ใช่มาจากจังหวัดสมุทรนะซื้อที่ไหนก็ได้ที่เป็นเกลือสมุทรนะครับเอาละฮะนี่คือส่วนผสมทั้งหมดแต่เดี๋ยวขั้นตอนการทำผมจะอธิบายอีกทีในช่วงขั้นตอนอันนี้คือวัตถุดิบที่ใช้ครับ เอาละครับนี่คือ ตีนไก่น้ำแดงสูตรยายม่วยทำโดยมันจรอมอจรัญครับ เอาละครับมาดูขั้นตอนของวิธีการทำกันแรกเลยฮะเราทอดไก่ก่อนเลยครับทอดตีนไก่ก่อนเลย เวลาที่เราจะทอดเนี่ย ท่านอย่าไปเปิดไฟแรงนะครับเปิดไฟกลางๆพอแล้วเนี่ยเวลาไฟกลางๆคือเวลาที่ลงไปทอดเนี่ยมันจะไม่มี เสียงดัง ไม่มีเพราะอะไรไหมถ้าเกิดถ้าเราทอดไฟแรงจนเกินไปเนี่ย มันจะระเบิดในช่วงที่มันเริ่มจะสุกๆมันก็จะระเบิดตุ๊บๆๆอันตราย การกระเด็นผมเคยโดนกระเด็นเข้าหน้าเลยนะ แทบแย่เลย รู้สึกจะเข้าตาด้วยนะครับแต่รีบ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเลย เราจะทอดต้องบริหารน้ำมันหน่อยนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำมันประมาณขวดครึ่ง นะ ที่ว่าน้ำมันผมใช้ตราองุ่น เนี่ยขนาดนี้พอท่วมๆ เราจะทอดทั้งหมด3รอบ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ใจเย็นๆปล่อยไว้เลยแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าเมื่อเราที่ทอดไก่แล้วเนี่ย เกรียมขนาดไหนถึงจะพอดี นะแล้วจะอร่อยมากต้องเกรียมสีขนาดไหนเดี๋ยวค่อยดูขั้นตอนต่อไปเมื่อเวลาที่มันเสร็จแล้วครับ การทอดนี่ต้องให้เกรียมๆนะ ตอนทอดใหม่ๆเนี่ยนะครับมันก็จะติดตัว ขามันก็จะติดกันแต่พอเราทอดไปแล้วเนี่ยมันจะแยกออกจากกัน ไม่มีติดกันแสดงว่า ไขมันหรือว่ามันหรือหนังต่างๆเนี่ยมันเริ่มสุก แล้วก็กรอบและอีกสักครู่ก็ใช้ได้แล้วอีกนิดนึง สักแป๊บนึง ครับท่านผู้ชมครับมาสู่ขั้นตอนที่จะทำและ ตอนแรก ผมตั้งแต่อธิบายเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้ แล้วก็การเลือก ชนิดของตีนไก่ วันนี้เรากำลังทำตีนไก่น้ำแดงหรือบางคนก็เรียกขาไก่ หรือนิ้วไก่น้ำแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับสูตรนี้นะครับรับรองว่าอร่อยรสเด็ดมาก ตอนนี้ ขาไก่หรือตีนไก่เนี่ยเราทอดมาแล้ว พยายามทอดให้เหลืองอย่างนี้นะครับกรอบๆสามารถหักได้เลยนะอันนี้เขาเรียกว่ากรอบ ประโยชน์ของการที่ทอดให้กรอบเนี่ยคือเวลาที่เราทำเป็นน้ำแดงเนี่ย มันจะยุ่ยแล้วนะครับละลายในปากไม่ละลายในมือ อร่อยจริงๆนะครับเอาเรามาดูเครื่องที่เราใส่จากตอนแรกที่ผมได้บอกว่ามีอะไรบ้าง มีขิงแก่เป็นแง่งๆนะครับแต่ขิงแก่เนี่ยก่อนที่เราจะใส่เราต้องบุบ นะทุบๆให้มันแตกใส่ไปเลยนะครับขิงแก่ มีข่าแค่นี้พอครับข่าก็เหมือนกันก็บุเหมือนกัน กระเทียมมีอย่างเป็นหัวนะครับ ใส่กระเทียมอย่างเป็นหัวแล้วก็อย่างตำเข้าไปด้วยครับ นะอย่างเทียมกระเทียมตำ นะครับแล้วก็อันนี้ขิงเหมือนเดิมนะนี่ฮะขาดไม่ได้ฮะพริกไทยดำผมใช้พริกไทยดำนะฮะแล้วก็บุ อย่าให้ป่นมากเอาแค่แบบให้มันแตกๆนะครับใส่พริกไทย เข้าไป ปริมาณขนาดนี้พอแล้วก็ขาดไม่ได้ครับรากผักชีผมใส่เยอะเลยครับหอมๆครับ รากผักชีทุกอย่างอยู่ในน้ำแล้วครับมาดูน้ำหน่อยครับเป็นยังไง นี่ใส่แล้วต้มอย่างนี้เลยครับ พริกไทยเราก็เก็บไว้เติมถ้าเราต้องการจะให้มันรสชาติกลิ่นพริกไทยออกมา แล้วนี่ครับขาไก่ที่เราทอดไว้ นี่ครับ เทใส่เข้าไปเลยครับ แล้วดูซิว่าน้ำปริมาณน้ำพอไหมขนาดนี้อาจจะน้ำน้อยไปนิดนึงแต่พอได้นะครับจริงๆต้องให้น้ำท่วมเดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปหน่อยนึง ทีนี้ล่ะนะครับก็ตั้งไปก่อนตั้งน้ำให้น้ำเดือดพอน้ำเริ่มเดือดค่อยมาปรุงรสเดี๋ยวมาดูตอนปรุงรสกันครับว่าจะต้องปรุงอะไรยังไง ครับตอนนี้นะครับ ที่เราทำน้ำทีแรกแล้วเราก็ใส่ ขาไก่ลงไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะเห็นได้ว่าพอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยมันเริ่มพองแล้วฮะนี่แหละฮะความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ ที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเวลาทอดไก่เนี่ยต้องทอดให้เกรียมนะครับเกือบไหม้นะเกรียมนะแต่ไม่ไหม้นะครับถ้าไหม้แล้วมันจะขมเวลาที่เราทำนี่แหละฮะพอได้ฟูมาเอาละทีนี้เป็นการปรุงรสจำการปรุงรสนะครับ ใส่ตอนแรกเนี่ยให้ท่านใส่เกลือก่อนเลยนะครับ ปริมาณเกลือถ้าน้ำขนาดนี้นะฮะนี่หม้อเบอร์32นะครับ ผมจะใส่ทั้งหมดประมาณ4ช้อน พูนๆ โอเค ตามด้วย อันนี้เป็น ซีอิ๊ว เปรี้ยวนะฮะเราเรียกว่าชิโชนะฮะชิโช ปริมาณนะชิโชนะ เกือบ1ทัพพีเกือบ1ทัพพี น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับอันนี้เต็มหม้อขนาดนี้ใส่แค่1ใน3ส่วน ดูประมาณเอา มีคนหลายคนถามนะว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่จริงๆมันคือกะกะ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเขาบอกกะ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 ก็คือว่า มันต้องดูปริมาณของตัวน้ำ ดูหลายๆส่วนฮะไม่ใช่หม้อขนาดนี้แล้วต้องเติมเสมอไปนะมันอยู่ที่น้ำอีกน้ำน้อยน้ำมากนะครับ เอาละต่อไปนะครับ นี่ฮะ ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนะครับเพื่อเพิ่มคุณแม่ผมบอกนะว่าไม่งั้นมันจะซีดไม่น่าทาน ใส่ซีอิ๊วดำ ให้ดูสีเข้ม บางที่เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการใส่ที่มันเป็นสีแดงที่เขาเรียกว่าน้ำแดงเนี่ย จากการที่ใส่เขาเรียกว่า อังคัก อังคักเนี่ยนะครับอังคักก็คือ ข้าวที่มีการนำเอาไป แช่ ตัวเขาเรียกว่าเชื้อรานะครับเพื่อให้มันเกิดทำปฏิกิริยากับข้าวและข้าวจะเป็นสีแดงนะครับไปหมักกับราเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเอาข้าวที่เป็นแดงๆเนี่ยมาคั่วแล้วก็มาตำก็จะเรียกคำว่าอังคักพอใส่แล้วมันจะสีแดง ส่วนใหญ่เขาจะเอาอังคักมาทำพวกข้าวหมูแดงทำน้ำหมูแดงมาทำไอตัวอะไรนะที่เกี่ยวกับน้ำแดงทั้งหลายนะฮะไปใส่ในเต้าหู้ยี้ที่ไปทำเย็นตาโฟนะครับเอาอังคักมาผสมแล้วใส่ไปมันทำให้สีแดง และอังคักเนี่ยมีประโยชน์นะฮะเพื่อลดคอเลสเตอรอลด้วยนะแล้วก็หลอดเลือดอุดตัน แล้วก็มีอีกหลายส่วนความดันลดเลยคนก็เลยเอาอังคักเนี่ยมาทำเป็นน้ำแดงผสมกับพวกขาหมูเวลาที่กินไปแล้วจะต้องลดเหมือนมันตัดกันนะฮะกินขาหมูแล้วใส่อังคักก็ทำให้คอเลสเตอรอลนั้น ไม่เยอะนะปริมาณไขมันน้อยลง ตอนนี้มาดูสีเนี่ยถ้าเราดูแล้วมันยังไม่เข้มพอนะครับเราก็เติม ให้ดูสีมันออก น้ำตาลนะแหมตอนนี้ผมอยากให้ท่านได้กลิ่นนะ มันมีกลิ่นของการที่เราทอดไก่แล้วมันมีกลิ่นหอมผสมกับเครื่องปรุงเครื่องเทศที่เราใส่ไปไม่ว่าจะเป็นตะไคร้โทษครับไม่ว่าจะเป็นขิงหรือพริกไทยต้นพวกกระเทียมพวกนี้ใส่เข้าไปแล้วกลิ่นมันจะขึ้นมาหอมมากเลยฮะเอาละสูตรเด็ดคุณแม่ผมบอกว่าถ้าทำพวกนี้พวกน้ำแดงเนี่ย ต้องมีอย่างนี้เลยครับ โอ้ผมเล่น จอห์นนี่วอลเกอร์สวิงเลยนะครับ ผมใส่ตั้งแต่เต็มขวดตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว นะ วันนี้เกือบหมดนะ น่าจะต่อไปน่าจะได้อีกสักหม้อหนึ่งหม้อขนาดนี้นะครับผมก็ใส่ประมาณสัก2ฝา1ฝา โอ้ เกือบหมด ประมาณ2ฝาพออย่าเยอะเดี๋ยวเมา กินไปกินมามาติดใจไม่ใช่ติดใจขาเก่านะขาไก่นะ ติดใจเหล้า แหมใช้จอห์นนี่วอลเกอร์สวิง คนนี้นานมากเลยนะแหมหอมกลิ่นเหล้าเลย เอาละฮะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟแล้วก็ตั้งตุ๋นไปเลยนะฮะจากนี้แล้วเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 20-30 นาที ก็พอที่จะชิมรสแล้วแล้วก็ปรุงแต่งเพิ่มต้องการเค็มก็ใส่แต่รสชาติเนี่ยพยายามอย่าให้เค็มมากมีหวานอมๆนิดนึง แล้วพอวันพรุ่งนี้เป็นวันที่อร่อยที่สุดในการทำตีนไก่น้ำแดง วันนี้ก็พอทานได้นะแต่พรุ่งนี้อร่อยสุดๆครับแต่เดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจะถ่ายรูปให้ชมครับ ครับช่วงสุดท้ายแล้วหลังจากที่เราตั้งแล้วมันเริ่มเปื่อยแล้วเห็นไหมครับเริ่มเปื่อยแล้วนะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับก็คือปรุงรสขั้นสุดท้ายนะครับแต่ก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่จะจบเนี่ยผมจะใส่ เห็ดหอมก่อน เห็ดหอมนี่ก็แช่น้ำจนนิ่มแล้วนะครับแล้วก็บีบน้ำออก สักประมาณขนาดนี้แล้วแต่ใครชอบนะ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สุดท้าย เวลาทำอะไรให้มันสวยงามจะทำอะไรให้คน ชอบ ก็โรยหน้าด้วยผักชี และนี่ครับคือ ตีนไก่น้ำแดง สูตรยายม่วยทำโดยมันจะรอ นะครับอยากจะทานไหมล่ะถ้าอยากจะทาน ออเดอร์มาเลย